สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม Crazy kornoni นะครับอยู่กับเกมมือถือ The Revolt Massing ใช่ไหมนะ หรืออะไรสักอย่างเกมแนว จัดทีมลุยด่านแล้วกันนะครับผมก็ เล่นง่ายๆนะครับผมสบายๆแนวตั้งนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับผม นะเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นเมืองอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเราก็ไปที่ story เลยแล้วกันนะครับผมไปลุยด่านกันนะครับ ตัวเกมก็ผมก็จะมีเนื้อเรื่องแบบนี้นะครับอันนี้ แตะได้ไหม โอเคช่างมันนะไปดูเนื้อเรื่องกันนะครับผมมันแบบไหนเล่นไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> จัดมาครับผมตัวนี้นี่ Third Eye ก็จัดไปดิ นะครับ เนี่ยก็จะมีบอกนู่นนั่นนี่นะครับไม่ต้องสนนะผม <coughs> มันบทอะไรไม่รู้ครับ skip ไปนะครับผมในตัวเกมไม่ต้องทำอะไรครับถ้า up ตัวละครแล้วก็ปล่อยเลยนะแนว idle ชิวๆ ก็ไม่ชิวนะแต่ว่าก็ภาพสวยดีนะครับผมเป็นไงล่ะ คูณได้เท่าไหร่คูณ1คูณ2โอเคครับผมหวดดิครับนี่ เป็นไง กระจอกไอ้น้องเกือบครึ่งหลอดเหมือนกันไม่กระจอกแล้วเนี่ย
Can you be faster than sword?
โดนเลย นี่ไงเราเกือบม้อยเกือบม้อย มาครับอันตีคู่ครับผม นี่มังกรทะยานฟ้า เป็นไง อย่างแจ๋ว ก็ ประมาณนี้ นะครับตัวเกมไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ <coughs> นะครับก็ลุยไปเรื่อย นะฮะอย่างที่บอกครับผมอีกสักหนึ่งด่านแล้วกัน ฟาดฟาดเขาให้
We can't just focus on fighting now.
You better be conscious of it.
โดนนี่ครับ <coughs> เรียบร้อยครับผมก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับส่วนพวกนี้ก็เป็นของรางวัลนะ ได้ดาวกี่ดวงก็ มารับของรางวัลไปนู่นนั่นนี่นะครับผม ประมาณนี้อันนี้ก็เป็น ลุย story นะครับมีแบบ main story นะบางอันก็ต้องปลดล็อกตามเลเวลนะครับประมาณนี้ นะครับส่วนด้านหน้าเป็นแคมป์นะครับผมซึ่งเราก็จะมาดูระบบต่อๆไปเลยแล้วกันครับแคมป์มีอะไรบ้างครับมี summon นะครับฟรี summon ครับผมเป็นการเปิดกาชานะ จัดไป ปิ้ง ได้อะไรก็ไม่รู้นะมาครับ summon ตัวนี้ เปิด10ได้ไหม ตังค์ไม่น่าจะพอครับ เปิดดูหนึ่งที่ เปิดหนังสือหน่อยอ่าน เฮ้ยอ่ะได้ใครแล้วนะ อ๋อ โอเค น่าจะหมดตูดนะครับผม อ่ะประมาณนี้นี่คือการเปิดกาชา นะฮะ โอเคครับผมระบบอื่นๆมีอะไรบ้างครับผม อ่ะ line up ครับผมด้านล่างก่อนเลยแล้วกัน ก็เป็นการอัปเกรดตัวละครนะครับผม ซึ่งการอัปเกรดก็ตรงนี้ นะครับ ถ้าตัวนี้อันนี้เป็นตัวหลักเรานะมันจะเลเวลขึ้นตาม story นะครับผม แต่ว่าจะเป็นตัวอื่นก็ กดไปเลยนะครับ 5 5 5 อันนี้มันเต็มแล้ว เต็มแล้วก็อัพไม่ได้นะ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของ เอามาอัปเกรดเหมือนกันนะครับ ยังเบรกไม่ได้นะผมเบรกไปเต็มแล้ว นะฮะ แล้วก็ถ้ามีไอเทมก็กดเข้ามา
Want to send Eternal Flame
ใส่ได้นะครับผม
back to Western Paradise.
formation นะครับ ปรับเปลี่ยนได้นะครับ อยู่ข้างหน้าข้างหลังได้หมดนะครับผม หลังๆน่าจะใส่ได้ 6 ตัวนะ โอเคครับผม แล้วก็ enchant all นะครับ ถ้าใส่แบบ ใส่ไอเทมก็กด enchant all ได้เลยนะครับ แล้วก็ enchant mastery นะครับผมจัดไป enchant เต็มแล้ว <laughs> อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน ต่อมาครับผมเป็นอันที่ 4 นะครับ อันนี้ก็คืออะไรวะ ไม่น่าจะมีอะไร อัปเกรดเหมือนกัน <coughs> นะครับ แล้วก็ backpack นะครับ สามารถ use ใช้งาน กับตัวละคร บางตัวได้นะ ใช่ไหมอย่างเงี้ย นะครับก็ใช้งานได้นะ แต่ว่าของไม่มี นะครับ แล้วก็กิลนะครับ ยังไม่เปิดก็ต้องรอเลเวล นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับผม แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นพวก เนี่ยรับของรางวัล อะไรแบบนี้ นะครับผมมีรับของรางวัลอีเวนต์นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย Four King อะไรสักอย่างอ๋อเป็นตู้เหมือน ตู้สล็อตหรือไง <laughs> พวกนั้นเอาง่ายคือเป็นกิจกรรมนะครับ พวกนี้เป็นกิจกรรมทั้งนั้นเลย VIP นะครับ Warfare นี่คืออะไร นี่มันนี่รายวันเนี่ยเช็คอินนะครับ อันนี้เป็นเช็คอินนะ ตามวันที่จริงๆนะครับผม ถ้าใครไม่ได้เล่นวันไหนก็อดวันนั้นไป ย้อนหลังก็คงอาจจะต้องเสียอะไรสักอย่าง นะครับ ตามแบบฉบับเกมทั่วไปนะ พวกนี้ก็เป็น shop ต่างๆนะครับผม refresh ได้นู่นนั่นนี่จะซื้อไหมนะครับ ใช้ตรงนี้ซื้อนะแล้วแต่ นะครับเนี่ยมันก็สอนพอดีช่างมัน โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวเกมก็อย่างที่บอกไม่มีอะไรมากมายนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็มีพวก นี่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ฉายานะครับ ก็บวก status ด้วย นะครับผม setting เกมนี้ อยู่ไหนวะ ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกัน นี่3ขีดนะฮะ โอเค3ขีดแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนะครับ จริงๆมันพวกนี้มันยังล็อกอยู่ไหมเลเวล30 70นะครับ ก็ ลองไปเล่นๆกันดูแล้วกันนะ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับผม ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะ วันนี้ไปแล้วนะครับ ฝากเรื่องนี้แล้วกันนะครับ